สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่อง คุณธรรมจริยธรรมสำหรับครูค่ะ คุณธรรมหมายถึงสภาพคุณงามความดีและความถูกต้องซึ่งบุคคลควรยึดมั่นไว้เป็นหลักฐานในการปฏิบัติตนจนเป็นนิสัยความประพฤติดีงาม เพื่อประโยชน์แก่ตนและสังคม ซึ่งมีพื้นฐานมาจากหลักศีลธรรมทางศาสนา ค่านิยมทางวัฒนธรรม ประเพณี หลักกฎหมาย จรรยาบรรณวิชาชีพ การรู้จักไตร่ตรองว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ และอาจกล่าวได้ว่าคุณธรรมคือจริยธรรมที่นำมาปฏิบัติจนเป็นนิสัย เช่น การเป็นคนซื่อสัตย์ เสียสละ และมีความรับผิดชอบ จริยธรรมหมายถึงความประพฤติที่เกิดจากคุณธรรม กฎเกณฑ์ที่เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ทำได้ในทางวินัยจนเกิดความเคยชิน มีพลังใจ มีความตั้งใจแน่วแน่ จึงต้องอาศัยปัญญา และปัญญาอาจเกิดจากความศรัทธาเชื่อถือผู้อื่น ในทางพระพุทธศาสนาสอนว่า จริยธรรมคือการนำความรู้ ความจริง หรือกฎธรรมชาติมาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตที่ดีงาม คุณธรรมจริยธรรมของครูมี 20 ประการ ดังนี้ 1. ครูต้องมีความขยันหมั่นเพียร 2. ครูต้องมีวินัยตนเอง 3. ครูต้องรู้จักปรับปรุงตนเอง 4. ครูต้องให้ความช่วยเหลือผู้อื่น 5. ครูต้องบำเพ็ญประโยชน์เพื่อชุมชน 6. ครูต้องเสียสละเพื่อสาธารณประโยชน์ 7. ครูต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น 8. ครูต้องมีความกตัญญูกตเวที 9. ครูต้องไม่ประมาท 10. ครูต้องปฏิบัติต่อผู้อาวุโสในทางที่ดี 11. ครูต้องมีสัจจะและแสดงความจริงใจ 12. ครูต้องมีความเมตตากรุณา 13. ครูต้องมีความอดทนอดกลั้น 14. ครูต้องมีความซื่อสัตย์ 15. ครูต้องมีระเบียบวินัยและตรงต่อเวลา 16. ครูต้องมีการให้อภัย 17. ครูต้องประหยัดและอดออม 18. ครูต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ 19 ครูต้องมีความรับผิดชอบ 20 ครูต้องจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ หน้าที่ของครู หน้าที่ของครูคือ สร้างความอยู่รอดของสังคม โดยการให้การศึกษาที่สมบูรณ์แก่ศิษย์ การศึกษาที่สมบูรณ์คือ การศึกษาที่ครบองค์สาม อันได้แก่ 1. ให้ความรู้ทางโลก หมายถึง การเรียนหนังสือเพื่อพัฒนาสติปัญญา และการเรียนวิชาชีพเพื่อให้สามารถอยู่รอดทางกาย 2. ให้ความรู้ทางธรรม เพื่อให้ใจอยู่รอด คือรอดพ้นจากความครอบงำของกิเลส มีความเป็นมนุษย์ คือใจสูง ใจสว่าง และใจสงบ 3. ให้รู้จักทำตนให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและสังคม คุณลักษณะที่ดีของครู 1. ต้องหมั่นขยันอุตสาหะพากเพียร 2. ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละ 3. ต้องหนักแน่นอดทนอดกลั้น 4. ต้องรักษาวินัย สำรวมระวังความประพฤติของตนให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม 5. ต้องปลีกตัวปลีกใจออกจากความสบายและความสนุก ร่าเริงที่ไม่ควรแก่เกียรติภูมิของตน 6. ต้องตั้งใจให้มั่นคงและแน่วแน่ 7. ต้องรักษาความซื่อสัตย์ รักษาความจริงใจ 8. ต้องมีเมตตาและหวังดี 9. ต้องวางใจเป็นกลาง ไม่ปล่อยไปตามอำนาจอคติ 10. ต้องหมั่นอบรมปัญญาให้เพิ่มพูนสมบูรณ์ขึ้นทั้งในด้านวิทยาการและความฉลาดรอบรู้ให้เหตุและผล หลักคุณธรรมของครู คุณธรรมของครู กล่าวถึงหลักธรรมที่นำสู่การปฏิบัติของวิชาชีพครู เพราะคุณธรรมกับความเป็นครู เป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออก เป็นการนำเอาหลักธรรมที่สำคัญของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อนำปฏิบัติในสายกลาง และฝึกฝนจิตใจให้หนักแน่น ประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกที่ควร เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม หลักธรรมสำคัญที่อาชีพครูควรถือปฏิบัติ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในวิชาชีพครู ประกอบด้วยหลักธรรมสำคัญ 6 ประการ คือ 1. อริยมรรคแปด 2. พรหมวิหารสี่ 3. มราวาสธรรม 4. สังคหวัตถุสี่ 5. อิทธิบาทสี่ 6. เบญจศีลหรือศีลห้า คุณธรรมสำหรับครู พระพุทธองค์ตรัสไว้มีอยู่7ประการ 1. ปิโย เป็นผู้น่ารัก คือเป็นผู้มีจิตใจประกอบด้วยเมตตากรุณา ไม่ผูกพยาบาท ไม่ผูกใจเจ็บ หรือเจ้าเคียดเจ้าแค้น ไม่เกรี้ยวกราด รู้จักให้อภัย เป็นที่สบายใจ แก่ผู้เข้าไปพบหา หรือผู้อยู่ในปกครอง 2. คารุ เป็นผู้น่าเคารพบูชา คือเป็นผู้ที่สามารถเอาเป็นที่พึ่งอาศัย เป็นที่พึ่งทางใจ อบอุ่นใจ แก่ผู้อยู่ในปกครอง หรือศิษยานุศิษย์ จึงเป็นผู้น่าเทิดทูน และน่าเคารพบูชา 3. ภาวนีโย เป็นผู้น่านับถือ น่าเจริญใจ คือเป็นผู้ได้ฝึกฝนอบรมตนมาดีแล้ว ควรแก่การยอมรับและยกย่องนับถือ เอาเป็นเยี่ยงอย่างได้ เป็นผู้ที่เอ่ยอ้างถึงได้อย่างสนิทใจ และภาคภูมิใจว่าท่านผู้นี้เป็นผู้บังคับบัญชา หรือเป็นครูอาจารย์ของเรา 4. วัตตา เป็นผู้รู้จักพูดจาโดยมีเหตุผลและหลักการ คือรู้จักชี้แจงแนะนำให้ผู้อื่นเข้าใจดี แจ่มแจ้ง เป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นครู เป็นผู้สอนที่ดี แก่ศิษยานุศิษย์ แก่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา หรือผู้ได้มาคบค้าสมาคมด้วยตามฐานะ 5. วัจจนคโม เป็นผู้อดทนต่อถ้อยคำที่ล่วงเกิน วิพากษ์วิจารณ์ ซักถาม หรือขอปรึกษาหารือ ขอให้คำแนะนำต่างๆได้ 6. คัมภีรัญจะกะถังกันตา สามารถแถลงชี้แจงเรื่องที่ลึกซึ้ง หรือเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อน ให้เข้าใจอย่างถูกต้อง และตรงประเด็นได้ สามารถแนะนำสั่งสอนพระธรรมวินัย ทั้งที่ตื้นและที่ลึกซึ้ง ให้เข้าใจและให้สามารถนำไปปฏิบัติให้เห็นผลดีจริงได้ 7. โนจักฐาเนนิโยชเย ไม่นำในอฐานะ คือไม่ชักจูงไปในทางเสื่อม หรือไปในทางที่เหลวไหล ไร้สาระ หรือที่เป็นโทษ เป็นความทุกข์ เดือดร้อน